อยากทำแบบของจริงก็ได้นะจ๊ะว่าให้เจ็บคอได้
ก็บอกแล้วว่าไม่ให้ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อยากว่าอยากทำแบบจริงๆนะจ๊ะ
ค่ะ แล้วมีใครซนทำแบบกุ๋งกิ่งไหมคะ
ไม่รู้ใครทำแบบ ว่าอยากทำแบบของจริง
ว่าจะไม่ทำอีกถูกไหม
ว่า ว่าอยากจะเหยียบตาล
อืม อย่าเหยียบของใช่ไหมคะ ไม่ให้ไม่ให้เหยียบ ไม่ใช่ไม่ให้ใช้ล้อรถหรือว่าไม่ให้ใช้เท้าเหยียบใช่ไหมคะ ก็บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ทำใช่ไหมคะ มีใครเชื่อไหมคะ
เดี๋ยวว่าอยากทำแบบของจริง
อืม
ว่าอยากทำแบบของจริงน้องแบบนี้ของ
ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกใช่ไหม
จริงว่าจะตก ได้
อืม ใครนะคะ ต้องต้องไม่ลืมเก็บของเล่นด้วยถูกไหมคะ
คุณครูอย่าลืมเก็บของด้วยนะ
แล้วณดาลืมไหมคะณดาเก็บของเล่นไหมคะ
ไม่ ไม่ว่าหนูจะเล่น
เพราะว่าหนูจะเล่นหนูก็เลยไม่เก็บนะเหรอไอ้อย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
ไม่ถูกเล่นแล้วก็ต้องเก็บใช่ไหมคะ
คุณเก๋งอย่าลืมเก็บของเล่นด้วยนะ
นาดาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณเก๋งอย่าลืมเก็บของเล่นด้วยนะเอาละปั่นจักรยานใช่เอาละไปเล่นกับเพื่อนนะ
อืม
ก็
เก็บของก่อนแล้วค่อยไปใช่ไหม
ก็ก็ไปเล่นกับเพื่อนได้นะสำหรับเด็กๆทุกคนมาอยู่กับน้องหน่อยอะไรมีอยู่อะไรมามา
มามามาอยู่กับน้อง.